พี่เป้ย
คือเอาจริงๆนะเมย์ก็เห็นตามข่าว
อืม
ถามกังวลไหมกังวลเป็นห่วงส่งข้อความโทรหา
อืม อือฮึ
แต่เวลาที่เขาแบบบางครั้งที่เขาคือเมื่อไหร่ที่เขาไม่สบายหรือเป็นอะไรจริงๆเขาจะโทรบอกเรา
อือฮึ
แล้วเราจะวิ่งไปหาทันที
อืม
แต่ว่าเมย์คิดว่าครั้งนี้เขาอยากจะตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองก็เลย
อืม
ปล่อยเขาอะค่ะก็เลยยังไม่ได้ถามอะไรเลยไม่รู้ว่าจะตอบอะไรใครว่ายังไงจริงๆ
เออ อืม อืม อืมพี่เมย์ว่าตอนนี้คือเขา ครั้งนี้เขาเข้มแข็งกว่าครั้งที่ผ่านมาไหมคะ หรือยังไง?
ผู้หญิงอะเมย์ว่ามันมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนนะคือเราเราเองก็เวลามีแฟนเราก็รักเนาะ
ค่ะอืม อืม
แต่อันนี้มากกว่าอีกเพราะเป็นพ่อของลูกลูกก็สองคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยเมย์คิดว่าสถาบันครอบครัวเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนละเอียดอ่อนมากๆคือถ้าถ้าเกิดเป็นแค่แฟนอะไรไม่ถูกใจแล้วก็เลิกกันได้อ่ะ
อืม อือฮึ อืม อา
คือคือบางทีอ่านข่าวนะอันนี้ความเห็นส่วนตัว
อืม
เวลาอ่านข่าวบางคนก็บอกว่าเลิกไปเลยเลิกไปเลยเลิกไปเลย
อืม มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนาะ
คือ พอมันเป็นครอบครัวตัวเองก็ไม่เคยมีครอบครัวก็ไม่เข้าใจนะแต่แต่ก็รู้สึกมันไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นในการคิดว่าเอ้ยอยากจะเลิกก็เลิกเฮ้ยแล้วลูกอีกสองคนล่ะอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะพูดง่ายๆว่าพังก็พังเลยคือ
อืม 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 อืม
มันไม่ใช่
ถ้าสำหรับตัวเมย์เมย์เมย์เป็นคนหนึ่งว่าอะไรจะพังก็ได้แต่ครอบครัวเมย์ต้องไม่พัง
อืม
อืม
ในความรู้สึกเมย์เป็นแบบนั้น
เรียกว่า เรียกว่าขอเลือกอยู่ห่างๆอย่างห่วง ๆ
เออก็ห่วงอ่ะห่วงก็พร้อม
อืม
support เขาเต็มที่แต่เขายังไม่ได้ต้องการความช่วยเหลืออะไรจากเราคือ
อืม ๆแต่ว่าคนก็ค่อนข้างแฮชแท็กทีมพี่เป้ยเยอะ กำลังใจเขาค่อนข้างดีไหมคะ
อืม
เขาบอกว่าทีมทีมแม่เป้ยค่อนข้างแน่น
สำหรับเท่าที่เราเห็น เออทีมแม่เป้ยเยอะ
เฮ้ยไม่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 รู้อ่ะไม่ไม่ขอไม่ไม่ไม่ได้สนับสนุนให้คนตีกันเท่าไหร่
อืม
แต่ให้กำลังใจเพื่อนค่ะ
อืม
อย่างหลายคนเป็นห่วงแม่เป้ยเพราะว่าผอมลงไปเยอะ
อืม
เอออันนี้ไม่ก็
เขาผอมมากกว่าเดิมไหมครับหรือว่า
เราเห็นไหมว่าคน
เมย์ไม่ไม่ชอบความผอมของเขา
อืม
ครั้งสุดท้ายที่เจอเขาอ่ะแต่คือก่อนหน้านี้เขาจะชอบกังวลว่าขาใหญ่นู่นนี่นั่นตอนนี้เขา
อ๋อ
happy กับหุ่นเขาแต่หน้าเขาตอบมากอันนี้ก็ก็ว่าเขาเหมือนกันว่ามันมันผอมไปอ่ะมันไม่โอเคเขาก็บอกรอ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 เออเดี๋ยวเขาจะไปกิน
อืม อืม อืม
ต้องพาเพื่อนไปโด๊ปไหมคะ?
อืม <chuckles>
ได้ทุกเมื่อนะมาแบ่งอาหารเมย์ไปกินก็ได้
เออ เออ เพราะตอนนี้เม
เยอะมากเลยตอนนี้เมย์ไม่ไหวแล้วก้นมันไม่ไม่โอเคแล้วอะค่ะ
เมย์กินไม่ไหวแล้ว เออแต่จริง ๆ ตอนนี้คือเรา แก๊งเราก็ยังคุยกันทุกวัน ให้กำลังใจกัน ส่งพลังกันทุกวันใช่ไหมคะ?
อ่าคิดว่าเขาเขาน่าจะคุยกับคนที่มีครอบครัวมากกว่าเพราะว่าเนี่ยเป็นคนเดียวที่ไม่ค่อยเข้าใจก็เลย
อืม อืม
ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่
เราไม่รู้ว่ามันจะต้องอะไรยังไงบ้าง
แต่ก็ซัปพอร์ตเต็มที่
แต่ก็ก็รักเขาอ่ะก็บอกเขาอยู่ทุกวันว่าเอ้ยรักกอดกอดนะอะไรอย่าง
อืม อืม
คือไม่ว่าเขาจะเลือกทางไหนก็ตามใจเพื่อนเห็นด้วยกับสิ่งที่
เงี้ย ไม่ได้เห็นด้วยกับทุกอย่างหรอกเพราะว่าไม่เข้าใจด้วยแต่ว่าเขาเพื่อนเราอ่ะ
อือๆ อืมพร้อมซัปพอร์ตเสมอ
เออ
ถ้าเพื่อนต้องการความช่วยเหลือ
ใช่ถ้าไม่สบายหรือโอไม่โอเคไปหาได้ตลอดค่
อา
โอเคค่
ะ
โอเคขอบคุณ
โอเค
ะ
ค่ะ
ค่ะ